สวัสดีครับ วันนี้ผมนพมิซู ผมว่าจะมาแนะนำตัว Xpander Cross กับชุดแต่ง Lycan ตัวนี้นะฮะตัวล่าสุดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้นะที่จะแตกต่างจากตัว GT นะครับ เด่นๆเลยนะครับผมคือ 1ล้อแม็กนะฮะ อีกอย่างเด่นๆเลยคือ rack หลังคานะครับผม ส่วนด้านข้างสังเกตว่าจะมีตัวซุ้มล้อแบบนี้นะฮะติดอยู่เป็นสีดำนะฮะ ส่วนไฟหน้าเป็น LED หมดนะครับผม แต่ตัวนี้พิเศษคือเราเป็นชุดแต่งของ Lycan นะฮะแต่งแบบนี้เลยนะครับผม มันจะแตกต่างกับชุดแต่งของยี่ห้ออื่น ถ้ายี่ห้ออื่นเนี่ยด้านข้างจะใส่บันไดข้าง นะฮะ แต่ตัวนี้เราใส่เป็นสเกิร์ตรอบคันนะฮะ จะแตกต่างกว่ารุ่นอื่นนะฮะ ส่วนภายในนะ ภายในของตัว GT กับ Cross จะไม่แตกต่างกัน จะแตกต่างกันแค่ตรงนี้เองสี ถ้าเกิดเป็นตัวของ GT ออกน้ำตาล แต่นี่ออกเป็นน้ำเงินดำนิดๆนะครับผม ส่วนตัวอื่นเหมือนกันเบาะหนังแท้จากโรงงานนะฮะ แอร์หลังนะฮะ เป็นแอร์จริงๆ ตัวนี้คอยเย็นเหมือนห้องเรามีแอร์2ตัวนี่จุดเด่นนะครับผม เบาะแถว2เรานะฮะ ผมสูง 182 นะฮะ ผมเข้าไปนั่งให้ดู นั่งสบายมาก headroom สูงมากนะฮะ เลื่อนได้นะฮะ เราสามารถเลื่อนได้นะครับผม จะกว้างมากมีแอร์2ตัวนะครับผม ส่วนด้านหน้าที่บอกว่าทำไมนั่งสบาย เดี๋ยวดูนะครับ ผมนั่งให้ดู เมื่อกี้ด้านหลังนะ ด้านหน้ามากนะครับ เห็นไหมครับ เหลือๆนะครับ เนี่ย เหลือๆเลย นั่งสบายมาก เดี๋ยวผมช่วยซูมนิดนึง ที่บอกว่าถ้าเป็นชุดแต่งของตัว Lycan เนี่ย จะเป็นสเกิร์ตออกแนวแบบบึกบึนหน่อยหนึ่ง จะไม่เหมือน GT ออกสปอร์ต ล้อ 17 นิ้วเหมือนกัน ความสูงเท่ากันครับ 122 เซน ส่วนด้านหลัง ก็ไม่มีอะไรมาก ข้างหลังก็สามารถพับปรับได้นะฮะ เป็น7ที่นั่งได้ พับเก็บของได้ง่ายๆ ไม่มีอะไรมาก คันนี้ขาดที่เด่นๆเลยคือ ถ้าเรามองภาพรวมๆแล้วเนี่ย ถ้าเป็นแต่งจริงมันจะมีพวก มือจับลาย Kevlar แล้วพวกนี้เดี๋ยวเรามีให้อยู่แล้วฮะฟิล์มเลือกเปอร์เซ็นต์ได้เลย เป็นเซรามิก ขั้นต่ำคือเซรามิกเลยของเราให้นะฮะ เกรดอื่นไม่ให้เลยนะครับผม ต้องเย็นแล้วก็มองออกสบายตา มองเข้าคนไม่ค่อยเห็นนะฮะส่วนแคมเปญตัว Xpander ทั้ง2ตัวนะ ถ้าลูกค้าต้องการใช้เงินน้อย ผู้พนักงานที่มีสลิปเงินเดือน ใช้เงินดาวน์แค่ 19,000 บาท ชุดแต่งจัดเต็มได้เลยนะครับผม หรือมี step หนึ่งผมใช้เงินแค่ 75,000 ตรงนี้โทรมาคุยกัน แล้วส่วนอื่นรถดาว 0% ดอกเบี้ย 0% 4 ปี เราทำได้ของแถมเราโทรคุยกัน จัดเต็มทุกอย่างโทรไปเลยฮะ 098-841-9022 นะครับ วันนี้ผมนพมิซูจากสาขาแจ้งวัฒนะเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับ